โอเคนิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ่าขอเช็คเสียงก่อนนะคะเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่าสัญญาณมันไม่เข้าเนาะเสียงไม่มีนะเสียงมาหรือยังคะช่วยบอกด้วยจ้า มาแล้วนะคะเสียงมาแล้วเนาะ อยู่ที่ไหนได้ยินไหมคะช่วยบอกด้วยนะจ๊ะสัญญาณชัดเจนดีไหม ได้แล้วเนาะโอเค อ่านะคะสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ อืมสักครู่นะคะ พี่ชาโทรหาโอบอกให้โทรหาสิงโตให้หน่อย สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่นะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค โอเคนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะขออนุญาต อ่ะมาแล้วจะขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วนะจ๊ะเทสเสียงนิดนึงนะคะว่าได้ยินไหม อ่าขอทักทายกันแป๊บนึงนะจ๊ะได้ยินไหม
ทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้ว
วันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะไมค์มีปัญหารู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาสองวันแล้วได้ยินแล้วนะคะสาย เสียงหายเสียงมาแล้วมาแล้วเสียงโอเครายงานตัวครับขอบคุณนะคะเสียงมาแล้วครับชัดเจนดีครับขอบคุณนะคะสวัสดีครับป้านายกุ้งเอ่อถ้าอะไรอะแถวคลองเตยได้ยินชัดเจนครับขอบคุณนะคะอ่างทองชัดเจนขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยมาแล้วครับแชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณค่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะคนสวยไลฟ์สดจ้าขอบคุณทุกคนเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่มาแล้วนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวก่อนนะจ๊ะ เรื่องแรกเรื่องโควิด เรื่องใกล้ตัวที่สุดเรื่องโควิดเราไม่บอกหรอกว่าที่ไหนติดอะไรบ้างทุกคนควรจะรู้แล้วแต่ว่าอันนี้แจ้งข่าวประกาศจากศาลนะคะศาลจังหวัดชลบุรีนะจ๊ะข่าวศาลประกาศมาว่า วันที่เจ็ดเมษายนนะคะเวลา เก้านาฬิกาที่ห้องพิจารณาคดีห้องที่สามนะห้องพิจารณาคดีที่สามเนี่ยวันนั้นเนี่ยถ้าใครไปศาลนะคะเนื่องจากว่ามีจำเลยที่เดินทางมาศาลในวันนั้นเนี่ยติดโควิดนะคะ ศาลจังหวัดชลบุรีนะคะเปิดประกาศหน้าเว็บของศาลเลยบอกว่า วันที่สิบเจ็ดเมษายนนะคะศาลจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งเบื้องต้นจากทนายความว่าจำเลยที่เดินทางมาพิจารณาคดีที่ศาลในวันที่เจ็ดเมษายนเวลา เก้านาฬิกาห้องพิจารณาคดีที่สามเป็นผู้ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้บุคลากรในศาลจังหวัด ชลบุรีเฝ้าระวังอาการเป็นเวลาสิบสี่วันแล้วก็ใครที่ไป มีความเสี่ยงแล้วก็สัมผัสในวันนั้นนะคะห้องพิจารณาคดีในวันนั้นเนี่ยกักตัวสิบสี่วัน อยากจะบอกว่าวันนั้นเราก็อยู่ด้วยวันที่เจ็ดเมษายนนะแต่ว่ามันผ่านมาสิบสามวันแล้วนะที่ฉันยังเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้เองว่าน้องไปศาลนะคะน้องทีมงานอีกคนไปศาลนะคะเพิ่งรู้เมื่อเช้าว่า ในห้องบัลลังก์นั้นที่ดิฉันไปศาลน่ะมีจำเลยบางคนติดโควิดมานะคะในวันนั้นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับข่าวสารหรือยังไม่ได้ ติดตามข่าวสารนะคะใครที่ไปศาลในวันนั้นนะคะวันที่เจ็ดเมษายนบัลลังก์ห้องบัลลังก์ที่สามนะคะศาลจังหวัดชลบุรีนะคะช่วยช่วยดูอาการตัวเองด้วยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงนะคะแต่ดิฉันก็มีมีความรู้สึกว่าก็ก็น่าจะสบายดีน่าจะปกติดีเนาะเพราะระยะเวลามันผ่านมาเกือบสิบสี่วันแล้วอะวันนี้วันที่สิบสามนะคะก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ เครียดนิดหน่อยกังวลนิดหน่อยนะคะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าแต่ว่าระยะเวลามันก็เกือบจะสิบสี่วันแล้วแหละวันนี้วันที่สิบสามนะคะก็เลยมาแจ้งข่าวให้เพื่อนเพื่อนทนายทุกคนทราบว่าในวันนั้นเนี่ยนะคะวันที่เจ็ดเมษายนถ้าใครไป ห้องพิจารณาคดีที่สามนะคะศาลจังหวัดชลบุรีนะคะ กรุณา ดูข่าวสารแล้วก็กรุณาดูอาการตัวเองด้วยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะคะ เรื่องอะไรเรื่องโควิดมันเรื่องใกล้ตัวจริงๆตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าไปไหนมาไหนมันก็มีกลุ่มเสี่ยงอะถึงแม้ว่าเราจะระมัดระวังก็ตามใช่ไหมคะแต่มันก็มีกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็เลยวันนี้เนี่ย นะวันนี้มีกำหนดเดินทางไปศาลช่วงบ่ายนี้ไปศาลอาญารัชดา ก็เลยไม่กล้าไปพอทราบข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อในวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาซึ่งผ่านมาแล้วสิบสามวันที่ดิฉันไปศาลเนี่ยนะก็ตัวเองก็ไม่มีอาการอะไรหรอกแต่ว่ามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจนะก็มีความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบต่อสังคมก็เลยไม่กล้าไปศาลนะคะให้น้องทนายที่สำนักงานไปศาลแทนนะคะเพื่อจะไปทำเรื่องการถอนคดีเรื่องคดีหมิ่นประมาทสำหรับคนดังในวันนี้นะที่ศาลอาญารัชดาเนี่ยจะมีการไปถอน ฟ้องคดีหมิ่นประมาทนะสำหรับคนดังในวันนี้นะคะเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากช่วงบ่ายนะคะหรือช่วงเย็นเนี่ยอาจารย์ก็คงจะ โพสต์ข้อความลงไปใน Facebook ของทนายคลายทุกข์ว่าวันนี้เรื่องอะไรใครไปถอนใครเรื่องอะไรนะคะเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของคนดังนะคะไปถอนฟ้องเรื่องคดีหมิ่นประมาทกันที่ศาลอาญารัชดานะคะฉันก็เลยไม่ได้ไปนะเปลี่ยนคือเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะแบบมีความรู้สึกไม่สบายใจถ้าจะไปเนาะก็เลยไม่ไปดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นคดีหมิ่นประมาทนะหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหรือว่าหมิ่นประมาทด้วยการใส่ความต่อบุคคลที่สามเนี่ยเป็นคดียอมความได้นะคะถ้าเกิดว่าโจทก์หรือผู้เสียหายเนี่ยไม่ประสงค์นะจ๊ะไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับจำเลยนะคะอีกต่อไปก็สามารถถอนฟ้องได้นะคะถอนฟ้องได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคดีนี้เนี่ยก็เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะการโพสต์ ด่ากันใน Facebook นั่นแหละด่ากันไปด่ากันมาก็มีการฟ้องหมิ่นประมาทกันนะจ๊ะทำให้เขาเสียชื่อเสียงประมาณนี้ทำให้โจทก์เนี่ยเสียชื่อเสียงก็เลยไปฟ้องหมิ่นประมาทศาลก็ตอนไต่สวนก็ศาลก็รับนะคะก็คือคดีมีมูลเรียบร้อยแล้วนะสืบพยานแต่ต่อมาเนี่ยโจทก์กับจำเลยเนี่ยกลับไปดีกันจูบปากกันคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยพูดคุยกันได้ตกลงกันได้นะก็ดีก็จบกันไปด้วยดี happy ending ก็เลยมีทางฝ่ายโจทก์ก็ไม่ติดใจเอาเรื่องเอาราวกับจำเลยอีกต่อไปก็ไปทำการถอนฟ้องให้ในวันนี้นะจ๊ะเป็นเรื่องของคนดังนะจ๊ะ อ่ะอ่านคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ใครมีปัญหากฎหมายปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะวันนี้อาจจะใช้เสียงดังนิดนึงเนาะตะเบงนิดนึงเนื่องจากว่าไมค์ใช้ไม่ได้นะคะ ถ้าเสียงหายไปก็บอกนิดนึงแล้วกันเนาะใครที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายก็ปรึกษาได้เหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวปรึกษาให้เดี๋ยวคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวตอบคำถามให้นะจ๊ะอืมฝากไปก่อนนะจ๊ะ เออนะเดี๋ยว มันมีเรื่องราวที่จะคุยกันเยอะแยะมากมายแต่ไม่เป็นไรอ่านคอมเมนต์ก่อนเนาะแล้วเผื่อมีคำถามจะได้ตอบคำถามไปในตัวเลยนะจ๊ะ เชียงใหม่ผมแชร์ให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณนะคะพิษณุโลกชัดเจนครับสวัสดีครับทนายกุ้งคนสวยให้ความรู้ทางกฎหมายขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีจ้าชัดเจนเชียงรายสวัสดีค่ะทนายคุณทนายโคราชเสียงชัดเจนขอบคุณนะคะ พิษณุโลกก็ชัดเจนกราบสวัสดีครับผมสวัสดีจ้าคนล่าฝันสวัสดีครับนะคะสวัสดีครับแชร์ให้แล้วขอบคุณนะคะคนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยคนธรรมดาเนี่ยแต่ไม่แต่ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน <laughs> นะสวัสดียามบ่ายบ่ายทนายนักสืบคนสวยสุขสันต์วันอังคารครับสวัสดีค่ะ ให้หัวใจหมายเลขหนึ่งมาหมายเลขหนึ่งคือหัวใจใช่ไหมจ๊ะใครที่อยากจะให้หัวใจกันมารัวๆเยอะๆเลยก็ส่งหมายเลขหนึ่งมากันได้นะจ๊ะ จะฟ้องหย่าสามีมีหญิงอื่น จะฟ้องหย่าสามีมีหญิงอื่นต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างขั้นตอนแรกเลยนะเรารู้ว่าสามีมีผู้หญิงคนอื่นไปมีเมียน้อยไปมีมีชู้ไปยกย่องหญิงอื่นเป็นภรรยาอีกคนนึงอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เราก็ต้องมีพยานหลักฐานให้ชัดเจนกว่านะคะว่าเขาเนี่ยไปยกย่องหญิงคนนี้คนอื่นที่ไม่ใช่เรานะคะพาออกงานไม่ใช่เราพาไปงานงานวันเกิดเพื่อนพาไปงานเลี้ยงแทนเราแทนที่จะพาเราไปกับพาผู้หญิงอื่นไปอย่างเงี้ยนะคะสงกรานต์แทนที่เราจะพาเราไปหาพ่อแม่ก็ดันพาผู้หญิงคนอื่นไปหาพ่อแม่แทนเราอะไรแบบนี้เนี่ยการแสดงตนนี้เปิดเผยต่อหน้าสาธารณะหรือแนะนำให้กับบุคคลอื่นรู้ว่าคนนี้เนี่ย แฟนผมนะเออเป็นเมียผมนะอะไรประมาณนั้นแหละนะจ๊ะอันนี้ก็ถ้ามีหลักฐานชัดเจนก็สามารถฟ้องฟ้องชู้ฟ้องหย่าได้นะจ๊ะแล้วทีนี้อ่า เมื่อเรามีหลักฐานชัดเจนแล้วเราก็สามารถฟ้องชู้และฟ้องหย่าไปในตัวนะคะคือแต่คนที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่จะมีสามารถฟ้องชู้ได้ต้องมีทะเบียนสมรสใช่ไหมคะแต่คนที่ถามมาเนี่ยแสดงว่ามีทะเบียนสมรสเพราะฉะนั้นเหตุหย่าเคสนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการยกย่องหญิงอื่นนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเหตุหย่าถ้ามีหลักฐานชัดเจนก็สามารถฟ้องชู้และฟ้องหย่าได้สามารถเรียกค่าทดแทนจากหญิงชู้แล้วก็สามีเราได้ด้วยนะจ๊ะฝากไว้ตรงนี้เนาะถ้ายังไม่มีพยานหลักฐานก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เช่นเดียวกันจ้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับหัวใจมารัวๆเหมือนกันนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีครับอาจารย์ปรึกษาหน่อยครับผมขับรถขนส่งสินค้าระหว่างทางเกิดเปียกน้ำฝนแต่ประกันสินค้าไม่รับผิดชอบสินค้าที่บรรทุกไม่เป็นสินค้ามือสอง ทางเจ้าของสินค้าเขาให้ผมรับผิดชอบนี่ผมต้องทำยังไงมันเป็นสินค้าอะไรล่ะคะปกติสินค้าอะไรอ่ะถ้าการขนถ่ายสินค้าเนี่ยคนขนส่งเนี่ยมันก็ต้องดูแลรับผิดชอบนะคะแล้วว่าหนึ่งสินค้าเรานั้นน่ะ ได้ใช้ความระมัดระวังในการขนส่งสินค้าหรือยังหรือเป็นเหตุสุดวิสัยนะจ๊ะถ้าไม่ใช่เหตุสุดวิสัยเนี่ย บริษัทขนส่งต้องรับผิดชอบนะ นะเพราะฉะนั้นต้องดูข้อเท็จจริงเป็นรายๆเคสไปแล้วกันเนาะขอรับประทานน้ำก่อนนะ ต้องดูข้อเท็จจริงนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ความระมัดระวังในการขนส่งสินค้าทำให้สินค้าลูกค้าเสียหายอย่างเงี้ยบริษัทก็ต้องรับผิดชอบนะจ๊ะ ต้องรับผิดชอบร่วมกับเรานั่นแหละนะคะอาจจะเกิดการประมาทเลินเล่ออะไรก็ว่าไป ดูดีครับขอบคุณค่ะขอถามเรื่องหน่อยครับในกรณีที่ขายที่ดินไปแล้วพร้อมเซ็นขายไปแล้วแต่ไม่ได้ไปโอนต่อมาเจ้าของที่เดิมไปแจ้งโฉนดหายแล้วพอขึ้นมาใหม่แล้วความผิดกฎหมายไหมมันก็มีความผิดสิคะเพราะว่าเจ้าของเดิมก็มีการแจ้งความเท็จเพราะอะไรโฉนดขายให้เราแล้วโฉนดอยู่กับเราแล้วแต่เราไม่ได้ไปโอนนะคะก็เป็นการแจ้งความเท็จนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามีหลักฐานในการจ่ายสตางค์มีสัญญาซื้อขายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบไปโอนซะนะคะเราก็ต้องไปทางเอ่อก็ต้องไปแจ้งที่สำนักงานที่ดินหรือไม่ก็ต้องไปแจ้งความแจ้งให้ที่ดินทราบว่าจริงๆแล้วโฉนดไม่ได้หายนะเจ้าของเดิมเนี่ยมีการแจ้งเท็จต่อเจ้าพนักงานนะคะอันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายเลยนะจ๊ะนะป้าอยากสอบถามเรื่องปรึกษาติดต่อทางไหนครับติดต่อทาง inbox ก็ได้ค่ะหรือติดต่อเบอร์โทรศัพท์หน้าจอก็ได้จ้ะหน้าเพจจะมีเบอร์โทรศัพท์ให้นะจ๊ะจะมีสองเพจนะจ๊ะเพจนักสืบคลายทุกข์กับเพจทนายคลายทุกข์ค่ะนะภาพเสียงชัดเจนครับขอบคุณค่ะแชร์ให้แล้วครับขอบคุณนะคะแชร์กันเยอะๆสิคะนะ สวัสดีครับสามีไม่จดทะเบียนกันกับมารดาสามีที่ไม่จดทะเบียนกับมารดาสามีจะมาทวงสิทธิการปกครองลูกและบุตรได้ไหมเขาก็ต้องไปยื่นจดทะเบียนเขาเรียกเขาก็ต้องมาจดทะเบียนรับรองบุตรก่อนนะคะเขาต้องมาจดทะเบียนรับรองบุตรซะก่อนถ้าเกิดว่าเด็กยังเล็กอยู่หรือเราไม่ยินยอมอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลฟ้องศาลก่อนว่าให้ศาลสั่งให้ก็จดทะเบียนรับรองบุตรนะเป็นพ่อชอบด้วยกฎหมายซะก่อนนะถึงจะมีสิทธิ์มาทวงลูกเราได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะทนายสวัสดีค่ะถ้าโดนฟ้องจะยึดทรัพย์แต่เราโอนให้ลูกก่อนสามารถยึดได้ไหมถ้าเราโอนให้ลูกในระหว่างที่มีคดีความอยู่นะก็มีหนังสือโนติสมาให้เราแล้วว่าเราเป็นหนี้ให้จ่ายหนี้เราไม่จ่ายหนี้เขาแต่ดันไปโอนทรัพย์สินให้กับบุคคลอื่นบุคคลภายนอกคนที่สามแบบนี้นะคะก็อาจจะโดนข้อหาโกงเจ้าหนี้นะจ๊ะโดนข้อหาโกงเจ้าหนี้เพราะฉะนั้นก็อย่าเสี่ยงอย่าทำนะคะนะ เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้นะจ๊ะเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้เข้าไปนะคะขอบคุณขอบคุณสำหรับหมายเลขหนึ่งนะจ๊ะลำปางชัดเจนลำปางนี่ไม่ได้หนาวมากเนาะช่วงนี้ลำปางเป็นยังไงบ้างจ๊ะ อากาศร้อนหรือว่าหนาวมากนะ คดีอาญานับตั้งแต่เกิดเรื่องไม่เกินสามเดือนยังแจ้งความได้ไหมครับมันก็แล้วแต่ว่าคดีเรื่องอะไรถ้าเป็นคดียอมความได้นะคะคดียอมความได้อันนี้ก็ต้องแบบ ภายในสามเดือนนะคะก็ต้องแจ้งความภายในสามเดือนจ้า ถ้าบ้านเราปลูกอยู่ในที่ดินของกรมธนารักษ์นี้จะฟ้องยึด สิ่งปลูกสร้างเราได้ไหมก็ถ้าเรามีสัญญายึดที่ไม่ได้แต่ยึดบ้านได้นะคะเขายึดที่ไม่ได้แต่ยึดบ้านได้เพราะที่มันเป็นของที่กรมธนารักษ์นะคะแต่ถ้าเป็นบ้านเราปลูกเองนี่เขายึดได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณทนายกุ้งสวัสดีค่ะคดียักยอกจำนำรถคู่กรณีไม่มีรถคืนและคืนเงินให้เท่าไหร่เท่ากับราคาทรัพย์สินและจะดำเนินคดีอย่างไรเราจะดำเนินการอย่างไรต่อถ้าเกิดว่าคดียักยอกทรัพย์เนี่ยเป็นคดียอมความได้นะคะถ้าเกิดว่าเรานำรถไปขายนำรถไฟแนนซ์ไปขายเขาแจ้งความยักยอกทรัพย์เราก็ชดใช้ราคาเขาก็จบแล้วนะถ้าชดใช้ราคาเข้าไปแล้วเขาไม่ติดใจเอาความก็ให้เขาถอนคำร้องทุกข์ให้เราได้ไม่มีปัญหานะจ๊ะสวัสดีค่ะทนายสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าทุกคนเลยนะจ๊ะอ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากทักทายกันด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะใครที่มีคำถามกฎหมายก็ฝากคำถามได้เลยจะตอบให้ อ่ะระหว่างนี้เรามาพูดเรื่องนี้ก่อนดีกว่าใครมีก็ถามได้เลยทิ้งคำถามได้เลยนะจ๊ะ มาดูเรื่องนี้บ้างถามมากันเยอะมากเรื่องอายุความผิดสัญญาเช่าซื้อกรณีที่ รถเนี่ยยึดไปแล้วนะคะยึดไปแล้วแล้วก็ขายทอดตลาดไปแล้วในส่วนของ ค่าสินไหมทดแทนเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ ดูค่ะแป๊บหนึ่งนะ ค่าขาดประโยชน์นะคะค่าค่าราคาหรือค่าส่วนต่างที่ขายทอดตลาดไปเนี่ยหลายคนสอบถามมาว่านะคะรถยึดไปสิบปีแล้วนะหรือบางคนยึดไปสิบกว่าปีแล้วขายทอดตลาดทอดตลาดเรียบร้อยแล้วเพิ่งมาฟ้องอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นถามเรื่องอายุความกันมาเยอะมากๆเลยนะคะมาดูก่อนนะคะว่าอายุความเนี่ยส่วนต่างและค่าขาดประโยชน์ในการเช่าซื้อเช่าซื้อเป็นยังไงบ้างการถ้าเราผิดสัญญาเช่าซื้อเนี่ยไม่จ่ายค่างวดรถยนต์แล้วก็เช่าซื้อผู้เช่าซื้อเนี่ยนะคะไม่ยอมจ่ายค่าส่วนต่างค่าขัดประโยชน์ก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ย ผู้ให้ผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยหรือเจ้าของบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยสามารถฟ้องได้ในภายในสิบปีสิบปีนับตั้งแต่ตรงไหนนับตั้งแต่วันที่สิ้นสุดสัญญานะคะไม่ใช่นับตั้งแต่วันที่เรารู้นับตั้งแต่ที่สิ้นสุดสัญญาแล้วแหละเขาบอกเลิกสัญญาเราสัญญาก็สิ้นสุดลงแต่ไม่ใช่นับตั้งแต่วันที่เรารู้นะคะว่าเฮ้ยเขาเพิ่งแจ้งฉันมาวันนี้เองรับจดหมายเพิ่งได้รับโนติสบอกว่าให้จ่ายค่าส่วนต่างค่าขัดประโยชน์จากการขายทรัพย์เนี่ยได้แบบ ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่คุ้มราคาทรัพย์อย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่นะคะคือเขาจะต้องดูว่าเราสิ้นสุดสัญญาเมื่อไหร่นะคะถ้าสิ้นสุดสัญญาเช่าซื้อเมื่อไหร่ปุ๊บก็นับอายุความทันทีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสำหรับบางคนเนี่ยผู้เช่าซื้อตายผู้เช่าซื้อตายต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนะคะนับตั้งแต่ที่วันที่เรารู้ถ้าเราไม่รู้ก็อย่าให้เกินสิบปีแล้วกันนะจ๊ะสำหรับผู้เช่าซื้อตายบางคนบอกว่าบริษัทไฟแนนซ์ยึดรถเราไปใช่ไหมคะขายทอดตลาดเรียบร้อยแล้วแหละยังมีส่วนต่างอยู่แต่ไม่ฟ้องแต่ผู้เช่าซื้อด้านตายไปก่อนนะคะเราไม่ฟ้องภายในหนึ่งปีนะคะถ้าเรารู้เราต้องฟ้องภายในหนึ่งปีแต่ถ้าเกิดไม่รู้อย่าให้เกินสิบปีนะคะถ้าไม่เกินสิบปีเนี่ยก็สามารถฟ้องได้นะจ๊ะแล้วก็สำหรับ ที่ค่าขาดประโยชน์ต่างๆจากการขายทอดตลาดอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็สามารถนำมาฟ้องได้ในระยะเวลาอายุความสิบปีอายุความสิบปีเนี่ยนับตั้งแต่วันที่สัญญาสิ้นสุดลงนะจ๊ะไม่ใช่นับตั้งแต่วันที่เรารู้นะจ๊ะมารู้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครได้รับหมายศาลคิดว่ามั่นใจว่าเออเราเป็นลูกหนี้เราเป็นจำเลยแต่ว่าเจ้าหนี้เนี่ยก็ฟ้องเกินระยะเวลาสิบปีมาแล้วอันนี้คุณก็สามารถสู้เรื่องอายุความได้เรื่องข้อกฎหมายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สู้เราไม่สู้นะจ๊ะเราไม่ฟังนะคะถ้าเราไม่สู้เราไม่สนใจเราคิดว่าเอ้ยทนายบอกว่าเกินสิบปีแล้วฟ้องไม่ได้ โยนทิ้งขยะเลยจ้ะหมายศาลมาโยนทิ้งขยะเลยแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วศาลเขาไม่รู้นะถ้าเราไม่สู้คดีศาลเขาไม่รู้กับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นศาลก็ตัดสินให้เจ้าหนี้หรือโจทก์ชนะนะคะเราต้องจ่ายไหมเราต้องจ่ายเหมือนเดิมจ้านะคะก็เลยฝากไว้ตรงนี้แหละเนาะอืม เพราะฉะนั้นแล้วใครมีปัญหาก็สอบถามได้อ่ะนะ เออเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะมีฎีกาหรือเปล่านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะเรื่องเช่าซื้อนะคะถ้าเกิดรถ ค้างค่างวดไฟแนนซ์ติดต่อกันสามงวดนะจ๊ะค่างวดติดต่อกันสามงวดติดต่อกันนะติดต่อกันสามงวดและบอกเลิกสัญญาอีกหนึ่งงวดนะคะคือต้องมีระยะเวลาสี่เดือนนะจ๊ะอันนี้ถึงจะชอบด้วยกฎหมายนะคะถึงจะยึดรถชอบด้วยกฎหมายแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการบอกเลิกสัญญาเอารถคืนไปแบบนี้แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะเราสามารถก็สู้ได้ว่าเขายังไม่มีการเรายังไม่ได้ผิดเขาเรียกว่ายังไม่มีการบอกเลิกสัญญาอันนี้ถ้าเอารถไปเนี่ยก็ไม่ได้ยึดรถไปไม่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าเราสมัครใจคืนนะจ๊ะเราสมัครใจคืนรถนะเราบอกว่า เอ่อไม่ถึงหรอกยังไม่ถึงระยะเวลาหรือสัญญายังไม่สิ้นสุดแต่เขามาเอาแล้วเราสมัครใจส่งมอบแบบนี้ไม่มีปัญหานะคะแบบนี้ก็ถือว่าเราสมัครใจจะส่งมอบรถคืนแล้วอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะก็ฝากไว้ตรงนี้เนาะ ใครมีปัญหากฎหมายก็สอบถามได้จ้ะเอามาดูคอมเมนต์ต่อนะจ๊ะ อืมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะทนายคนสวยสวัสดีจ้านะสวัสดีครับทุกคนนะสวัสดีค่ะแม่โอนที่ดินให้ทรัพย์สินให้เป็นที่ของลูกถ้าลูกไม่ดูแลให้ไล่แม่ออกจากบ้านแม่จะเอาทุกอย่างมาเป็นอะไรอ่ะแม่จะเอาทุกอย่างมาเป็นของแม่เป็นชื่อแม่ได้ไหมถ้ายกทรัพย์สินยกสมบัติให้ลูกไปแล้วนะคะให้โดยเสน่หาโดยการที่แม่โอนทรัพย์สินให้ลูกเรียบร้อยแล้วแหละวันนี้คืนดีเนี่ย ลูกก็มาไล่แม่ออกจากที่ดินนะคะหรือไม่เลี้ยงดูแม่นะคะทำให้แม่ลำบากหรือเนรคุณเอาง่ายๆว่าเนรคุณอะเนรคุณกับแม่อย่างเงี้ยนะคะอันนั้นแม่ก็สามารถที่จะฟ้องเอาคืนได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะนะใครที่พ่อแม่ยกสมบัติให้เรียบร้อยแล้วนะคะยกสมบัติให้เรียบร้อยแล้วโอนที่โอนบ้านให้เรียบร้อยแล้วแต่วันดีคืนดีเนี่ยไม่ดูแลแม่ไล่แม่ออกจากบ้านหรือเวลาแม่เจ็บป่วยไม่รักษานะคะหรือทำร้ายร่างกายแม่หรือดูหมิ่นแม่ด่าแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหมิ่นประมาทแม่นะอันนี้แม่ก็สามารถจะฟ้องเอาทรัพย์คืนได้ด้วยเหตุของเนรคุณนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่แม่ยกทรัพย์สินให้เราปุ๊บเราก็ต้องดูแลแม่ให้ดีนะจ๊ะอย่า แม่ใครก็คือก็แม่เรานั่นแหละเขาอุตส่าห์ให้ทรัพย์สินเรามาเราก็ต้องเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะอันนี้ไล่แม่ออกจากบ้านแบบนี้ก็เหตุเนรคุณแล้วนะเออนะคะแม่ไม่มีที่อยู่จะอยู่ที่ไหนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยจ้านะคะแม่ก็สามารถอาจจะฟ้องได้เหตุเนรคุณได้นะจ๊ะ ถามเอ่อผมถามผมถูกนายราชันวันพงศ์คืออะไรเนี่ยใส่คลิป มันเยอะเหลือเกินเนี่ยนะมันเยอะมากถามว่าอะไรเนี่ยพรบคอมพิวเตอร์ราชันให้ผมทำงานไม่ ปีราชันไม่พูดกับผมแล้วจะทำยังไงผมไม่เอาผิดครับงานนี้ตั้งแต่ปีห้าสามวัน ไปกรุงเทพผมจะโทรหาทนายคนดีจาค่ะยินดีนะคะอันนั้นก็นะก็โอเคนะอันไหนที่มันนั่นเราก็ไม่ได้กระทบกระเทือนชื่อชาวบ้านเขาเราก็อาจจะไม่อ่านนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกฎอัยการศึกใช่ไหมสถานการณ์ ใช้ในการสถานอะไรบ้างโอ้โหกฎอัยการศึกใช้สถานการณ์อะไรบ้าง อืมตอนนี้มันยังไม่ได้มันยังไม่มีมันตอนนี้น่าจะยังไม่ต้องใช้หรอกมั้งส่วนใหญ่เขาใช้ช่วงไหนอะช่วงที่มันเป็นช่วงอ่า อะไรอะช่วงที่ผ่านมาน่ะการเมืองที่ผ่านมาเขาเรียกว่าช่วงอะไร เออนะเขาเรียกว่าอะไรที่ผ่านมาแล้วที่ยึดอำนาจอะนั่นแหละนะช่วงยึดอำนาจอะนะจ๊ะช่วงนั้นแหละเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ เอ่อสวัสดีค่ะ เอ่อสวัสดีค่ะจากเชียงรายวันนี้อากาศร้อนมากฟังชัดเจนครับเมื่อเช้าฝนตกนะคะที่นี่ฝนตกหนักมากๆเลยน้ำท่วมด้วยนะคะตกแป๊บเดียวนะสวัสดีค่ะคุณพิจิตราสวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะกุ้งสวัสดีค่ะไม่เห็นตั้งหลายวัน สวัสดีค่ะไม่เห็นตั้งหลายวันไม่มาแค่สามวันเองไม่มาเสาร์อาทิตย์เสาร์ไม่ได้มาอาทิตย์ไม่ได้มาเมื่อวานก็มีงานก็เลยไม่ได้มานะจ๊ะวันนี้ก็มาแล้วนะจ๊ะก็ไม่ได้หายไปไหนเยอะพอเราไม่มาพอหายไปสามวันก็หายกันหมดเลยเห็นไหมสวัสดีค่ะนายคนสวยสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลยแหละนะช่วงนี้เราต้องห่วงเรื่องสุขภาพนิดนึงนะจ๊ะสำหรับโรคโควิดนะตอนนี้เนี่ย ก็เป็นแบบอาจจะแบบผวานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าตัวเองก็เพิ่งทราบข่าวว่าวันที่ไปศาลจังหวัดชลบุรีมีคนติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นวันเดียวกับวันที่เราไปแล้ววันนี้ก็มีน้องทนายอีกท่านหนึ่งที่เขาช่วง ช่วงสงกรานต์เนี่ยเขาก็ไปไหนมาบ้างไม่ทราบแต่เท่าที่ทราบคือมีไข้สามสิบแปดอัพ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดขึ้นไปวันนี้ก็เลยสั่งไม่ต้องมาทำงานให้พักผ่อนอยู่บ้านซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยว่าต้องรอดูลุ้นดูก่อนว่าให้ไปตรวจโควิดก่อนว่าลุ้นก่อนว่ามีไหมวันนี้ก็เลย cancel นะคะ cancel ทุกลูกค้าทุกคนหรือ ที่เข้ามาวันนี้นะที่นัดไว้ทั้งหมดนะขออนุญาตยกเลิกไปก่อนนะคะยกเลิกหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีความปลอดภัยและมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเราก็ต้องป้องกันด้วยนะคะที่นี่ก็ตอนนี้ก็ฆ่าเชื้อไปหมดแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันยังแบบ ยังมีหรือเปล่าเพราะเราไม่มั่นใจนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยไปสัมผัสอะไรมาบ้างตัวเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเองแบบป้องกันแล้วก็ตามแต่คนที่มาเราไปสัมผัสด้วยเนี่ยเขาไปไหนมาบ้างเราไม่ทราบถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มีความเสี่ยงเราต้องหยุดเราต้องสต็อปไว้เลยนะคะแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ณวันนี้นะสัปดาห์นี้นะคะช่วงนี้เนี่ยใครที่จะขอนัดเข้าพบนะขออนุญาตนะคะยังไม่นัดพบใครนะยังไม่นัดพบใครแต่ว่าสามารถคุยทางโทรศัพท์ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะนะก็ถ้าใครยังมีปัญหาเรื่องกฎหมายก็สามารถ inbox เข้ามาได้ปกตินั่นแหละนะ inbox เข้ามาได้เลยหรือว่าเวลาเรานั่งไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็สามารถสอบคำถามคำถามไลฟ์สดหน้าจอได้เลยเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะเพราะว่า มีปัญหาเรื่องไมค์เสียงหายนะ เอ่อสักครู่นะจ๊ะถึงไหนแล้วนะคะไม่เห็นตรงไหนสวัสดีครับอายุความบัตรเครดิต กดเงินสดบัตรเครดิตอายุความ อะไรเนี่ยอายุบัตรมันจะมีสองอย่างนะจ๊ะบัตรกดเงินสดนะคะสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยห้าปีแต่สำหรับ บัตรเครดิตที่สำหรับผ่อน สินค้าเนี่ยรูดปื้ดรูดปื้ดอย่างเงี้ยซื้อสินค้าต่างๆอายุความสองปีนะจ๊ะถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ห้าปีนะจ๊ะแต่ว่าที่เท่าที่บอกมาแล้วเนี่ยเรื่องอายุความเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะจ๊ะเนื่องจากว่าถ้าอายุความขาดเขาก็สามารถ ฟ้องศาลได้แต่ว่าคนที่เป็นลูกหนี้สามารถสู้เรื่องอายุความได้เท่านั้นเองนะคะถ้าจะแต่งตั้งทนายความสู้เรื่องอายุความเรื่องข้อกฎหมายสามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้ฟ้องมาแล้วเราไม่สนใจเหมือนเดิมนะถ้าเราไม่สนใจเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ยึดทรัพย์ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะนะ เอ่อถ้าโจรถ้าโจรอะไรอะถ้าโจรใต้ติดโควิดเขาจะไปรักษาตรงไหนครับโอ้ ถ้าโจรใต้ติดโควิดจะไปรักษาตรงไหนก็รักษาตามโรงพยาบาลน่ะนะคือทุกคนเนี่ยเรื่องแพทย์เรื่องหมอพยาบาลเนี่ยเขามีจรรยาบรรณอยู่แล้วนะจ๊ะนะอาจจะเป็นโจรเป็นขโมยเป็นคนร้ายคนดีไม่ดีเนี่ยแพทย์หมอพยาบาลรับรักษาหมดนะจ๊ะไม่มีเขาไม่ได้แบ่งแยกนะว่าเอ้ยถ้าโจรแล้วเป็นโจรติดโควิดมาไม่รักษาไม่ใช่รับรักษาหมดนะจ๊ะเนื่องจากว่าแพทย์ทางทีมแพทย์ทีมหมอเขาก็มีจรรยาบรรณอยู่แล้วนะเขาก็รับรักษาหมดให้ทุกคนนั่นแหละนะจ๊ะฝากไว้ตรงนี้เนาะ อ่ะให้เวลาอีกสามนาทีแล้วกันใครมีปัญหานะสอบถามได้สามนาทีนะคะหรือว่าทักทายกันได้เลยนะจ๊ะทักทายกันมาก็ได้นะจะมาแจ้งข่าวหน่อยก็ได้ว่าแต่ละจังหวัดท่านเป็นยังไงบ้างมีความเสี่ยงมีอะไรไหมหรือจะปรึกษากฎหมายก็สามารถทำได้ให้เวลาอีกสามนาที ให้ <laughs> เวลาสามนาทีนะจ๊ะ อืมนะให้เวลาสามนาทีปรึกษามาได้เลยนะฉันขออ่านนี้ไปก่อน อืม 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 อ่านะคะ สักครู่นะจ๊ะ แม่ฮ่องสอนชัดเจนดีจ้านะคะแม่ฮ่องสอนชัดเจนดีนะกำลังดูอยู่นะ โอ้โทรศัพท์เข้าตลอดเวลาเลยนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดแป๊บหนึ่งโทรศัพท์เดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะจ๊ะอ่าได้เวลาแล้วแหละพอโทรศัพท์เข้ามาแทรกเยอะมากเลยนะขออนุญาตแล้วกันเนาะวันนี้สำหรับวันนี้นะจ๊ะไม่ได้หายไปไหนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้หายไปไหนยังอยู่เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าหายเสาร์อาทิตย์ไม่ไม่ไม่ว่างเมื่อวานก็ไม่สะดวกก็เลยไม่ไลฟ์สดแต่ว่าถ้าวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังเหมือนเดิมใครมีปัญหาก็ยังสามารถ โทรศัพท์มาปรึกษาได้หรือว่ามาสอบตอบคำถามทางไลฟ์สดได้เหมือนเดิมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็อย่าเพิ่งการ์ดตกนะจ๊ะไปไหนมาไหนต้องพกแมสด้วยนะจ๊ะสวมหน้ากากทุกครั้งนะจ๊ะอย่างนี้ ยังก็สวมหน้ากากสวมหน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและอยู่ข้างนอกตลอดเวลานะจ๊ะตลอดเวลาเลยห้ามถอดถอดได้เฉพาะเวลากินเท่านั้นนะคะเวลากินก็ถอดได้แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกหรือไปไหนมาไหนเนี่ยก็ควรใส่หน้ากากไว้ทุกครั้งอย่าเพิ่งการ์ดตกนะจ๊ะตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่า มันมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ไปไหนมาไหนก็รู้สึกว่ามัน เยอะนะโรคเยอะไปหมดเลยนะคะฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านติดตามกันมาตลอดนะจ๊ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ